สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาวินพระเครื่องหลวงพ่อผินะยุคต้นนะครับ ก็เหมือนเดิมมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับวันนี้เอาชะมดที่สวยๆเลย นี่แล้วมีตะกรุดคู่ด้วยนะครับ มีตะกรุดคู่นะ อันนี้ตะกรุดอลูมิเนียมถาดรองนะครับ ไม่ขอพูดต่อมันคืออะไร <laughs> เออ เราเล่นหลวงพ่อผินะเรารู้แล้วครับ ตะกรุดท่านทำจากอะไรนะ อ่า ก็ สุดยอดอะได้ตะกรุดคู่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ แล้วตัวนี้เป็นชะมด อ่า ผมมองว่าเป็นศิลปะของอาจารย์สุบินนะฮะ แล้วก็ลิ้นทองคำด้วย ลิ้นแผ่นใหญ่มากนะ ทองคำแผ่นใหญ่เลยนะ โห แค่ลิ้นก็ แค่ลิ้นกับตะกรุดก็สุดแล้วครับ ถือว่า สุดยอดนะครับ อ่ะ ก็จะมาอธิบาย แบบว่าให้ทุกคน รู้แล้วก็เล่นได้เลยแล้วกันนะ เอาแบบ เอาแบบที่ผมรู้นะ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไปไปเจอ อันนี้คือแบบ อ่ะโอเคแล้วเป๊ะถูกละ อ่ะสมมติว่าเราไปเจอตามแผง หรือว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไปเจอเนี่ยของชะมดของหลวงพ่อผินะ อ่า อะไรเงี้ย อ่า แล้วก็ เราจะดูยังไง <laughs> โอ้ผมเบลอหมดแล้วช่วงเนี้ย ขอโทษขออภัยนะพี่ นี่ผมเป็นอย่างนี้แหละ คิดอะไรเยอะนะ อ่ะ ดูแบบว่าตามที่ผมดูเลยนะ หนึ่งนะครับ ดูหน้าก่อน อ่ะ นี่จับหน้าเฉียงๆเนี่ย อ่ะมันจะมีหน้าแบบหน้าแหลมนะครับ หน้าแหลมก็คือคอจะไม่ตันอย่างนี้หรอก หน้าจะแบบยื่นยาว หน้าจะคมเหมือนเสือเลย อ่า แต่นี้หน้าเขาจะเป็นชะมดที่น่าจะออกคอตันๆบู้ๆนะ อ่า น่าจะคอตันๆเหมือนผมนี่แหละ อ่า แต่ว่าพอเรามาดู อ่า อันนี้เราเรามองแล้วเฮ้ย คอตันๆนะ แต่สวย เออ มีการโค้งงอนเล็กน้อย อ่า มีการโค้งงอนเล็กน้อย อ่า ศิลปะของอาจารย์มนตรีให้ตีไปก่อน เพราะว่าหน้าเขาบู้ อ่ะ ต่อไปดูไง อ่ะ มาหันหน้าดูงี้ อ่ะ ดู ดูลิ้นก่อน ดูหน้าดูลิ้น อ่ะ ลิ้นเป็นไร โอ้ ลิ้นด้วยทองคำ เรา เราต้องนิ่งก่อนนะ เราต้องนิ่งก่อน เรา เราต้องห้ามตกใจนะครับ เดี๋ยวเขาไม่ขายเรานะ เออ เราต้องนิ่งสยบเชิงนะครับ เออ เห็นไหม ต่อไปอ่ะ ดูโหลิ้นทองคำสุดยอดเลย อ่ะ ดูฟัน ฟันเนี่ย เนี่ย ต้องดูการเก็บฟันนะ ดูข้างนะ อ่า ว่าสวยไหม แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม เพราะมันเป็นการต่อรองได้ อ่ะ อันนี้ก็สอนให้ดูให้เป็นก่อน อย่าเพิ่งต่อรองนะ ให้ผมขายก่อนนะครับ <laughs> อ่ะ แล้วก็ดูที่หูนะ หูเนี่ยจะเป็นยัน อ่ะ ยัน ยันเนี่ย เออ แล้วก็มี จะมีแบบลักษณะเลย นี่จะมีรูฝัง รูฝังพลอย อ่า นี่รูฝังพลอย ผมก็ไปจิ้มทางนี้นะ อ่า เห็นไหม เนี่ยจะมีรูฝังพลอยทั้งสองฝั่งเลย ดูลูกตา อ่า แต่ว่ายันของเขาเนี่ย ยันเนี่ยจะติดตาเลยเห็นไหม ยันของอาจารย์มนตรีเนี่ยจะติดตานะครับ ยันเถาะ อ่า เหมือนกัน ทุกตัวเหมือนต้องมียันเถาะนะครับ ยันเถาะก็เป็นยันมหาเสน่ห์นะ ต้องมีที่หัวชะมดนะ อ่า อ่า ตัวนี้ยันหน้าอกแตกอยู่ที่ข้างหลังเห็นไหม ส่วนมากก็ยันหน้าอกแตกก็จะมีอยู่ที่หลัง บางตัวก็มีเป็นยันวนนะ ถ้าเป็นของอาจารย์มนตรี อ่า ก็ อ่ะดูคร่าวๆไปก่อนแล้วกันอ่ะมันเติมันต้องทรงนี้แหละอ่ะมันก็จะมียันนะอกแตกนะครับมีเลขเจ็ดนะอ่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็นี่เห็นไหมเขาจะมียันม้วนเนี่ยเห็นไหมเพื่อเป็นสัญลักษณ์เลยแล้วก็มียันนะนะฮะ อ่ามีข้างอ่ะข้างนะครับยันข้างยันข้างต้องมีสองข้างนะครับแล้วก็มียันมีข้างนี้อ่ามีข้างนี้อ่ามีคอ อ่าแล้วก็ มีเลขต้องมีเลขนะ นี่ นี่ต้องมีเลขนะเลข สี่เลขห้าเลขสิบสองเลขสามสิบสองเลขสองร้อยหกอะไรเงี้ยอ่า มีการอุดอุด อุดอุดดวงอุดกิ่งอุดอะไรเขาเนี่ยอุดตะกั่วเนี่ยแล้วก็รูมีสองรูแน่นอนรูบนกับรูล่างมีการอุดอุดผงอุดอุดมวลสาร อ่าข้างล่างอุดตะกรุดอุดดวงอ่า แล้วก็เนี่ยอันนี้คือพื้นฐานในการดูชะมดก่อนนะอย่าเพิ่งไปคิดว่า เออเขาเรียกว่าอะไรเราจะซื้อเลยเล่นเป็นเลยนะครับเอาศึกษาก่อนค่อยๆนะครับอ่าพอดู พอดูแล้วเออลักษณะได้น้องมันบอกถูกนะโอเคแล้วก็ความพิเศษขึ้นมาที่มันจะแพงนะครับมันแพงตรงสองอันนี้นะครับเนี่ยชะมดที่คงเดิมนะครับต้องมีตะกรุดคู่นะเนี่ยคือเดิมๆต้องตะกรุดคู่อย่างนี้นะอ่าแล้วก็ แพงด้วยกันหนึ่งตะกรุดคู่สองไม้เนี่ยถ้าเขาบอกว่าเป็นไม้พยุงเนี่ย พยุง ไม้สัก ไม้ตะเคียน ไม้ อ่าไม้ที่หายากๆอ่ะราคาชะมดแพงขึ้นลิ้นทองคำแพงขึ้นตะกรุดแพงขึ้นโอ้โห แพงนะครับ <laughs> อ่ะแต่เอามาให้ดูเฉยๆเออเอามาให้ดูเฉยๆแล้วก็มีเจ้าของแล้วนะมีเจ้าของแล้วแล้วก็เจ้าของเขาตาถึงจริงเขาก็ชอบแหละอืมชอบมันสวยมากแล้วก็ไม่โดนเลยนะครับแหนมลิ้นทองคำอีกตะกรุดคู่อีกโอ้โหผมจะหาจากไหนเนี่ย <laughs> แต่ก็หาได้นะครับอ่าโอเคเล่นลิ้นไปสักนิดนึงนะครับอ่ามีสายถักนี่ มีการห้อยเอวสายถักนะครับ โอ้โหอ๋อ ผมเพิ่งรู้นะว่าตะกรุดเป็นอย่างนี้นะ นี่ นี่โอเคเราเดินไปเลย นี่อย่างนี้แต่มันใหญ่ไปนะพี่ผมว่าไม่ต้องใส่เอวหรอกใส่กระเป๋าดีกว่านะครับโอเคครับก็รายละเอียดก็ประมาณนี้แหละแต่ เราถ้าเราจะเล่นชะมดเนี่ยมันต้องมองเป็นพุทธศิลป์นะ เล่นชะมดเล่นเป็นพุทธศิลป์เล่นอาจารย์มนตรีเล่นศิลป์อาจารย์สุบินอ่ะแล้วก็ เขาจะมีหลักๆอยู่ไม่กี่คนหรอกอ่ะถ้าเราศึกษานะแต่ผมมองว่าอย่างเงี้ยเขาก็มองเป็นมาตรฐานของเขาแหละอ่ะแต่ผมจะ เขาเรียกว่าอะไรผมก็ชอบศิลป์อาจารย์สุบินอ่าแต่ว่าถ้าให้ผมมาศึกษาหรือมาบอกมาแชร์เนี่ยผมต้องบอกให้หมดทุกอาจารย์เพราะทุกอาจารย์เนี่ยร่ำเรียนกับหลวงพ่อก็คือเป็นลูกศิษย์แล้วก็เก่งต้องเก่งอ่ะ แล้วก็ผมมองว่าศิลป์ อาจารย์มนตรีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทุกคนเนี่ยเก็บได้แล้วก็ ราคาก็อยู่ในราคาหลักพันนะครับเอาส่วนตัวผมนะ ราคาผมไม่อยู่หลักพันนะเออแต่คนอื่นเขาเล่นกันเท่าไหร่ผมไม่รู้นะก็อยู่ที่ความสามารถว่าผมหาได้เท่าไหน แล้วผมจะแบ่งปันได้เท่าไหนนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองเลย แล้วแต่มุมมอง แต่ผมมองว่าเราได้มาเผยแพร่อย่างน้อยนะครับ ซื้อมาจะเท่าทุนหรือขาดทุนหรือกำไรร้อยสองร้อยเนี่ยผมมองว่าผมได้เอามาเนี่ย และให้ทุกคนได้เห็นว่าเออศิลปะเขาเป็นอย่างนี้ การดูลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เป็นอย่างนี้ตำหนิเป็นอย่างนี้ ยันต้องเป็นอย่างนี้ ข้างต้องเป็นอย่างนี้ เลขต้องเป็นตรงนี้ อ่า แล้วก็ตะกรุดต้องเป็นอย่างนี้ แค่ทุกคนรู้ผมพอแล้วนะครับกำไรแค่สิบยี่สิบบาทพอนะครับ อ่า ขอให้ได้ค่ากล่องค่าส่งก็พอแล้วครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ พี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ พี่อาจจะดูว่าผมเนี่ยเหมือนคนดีดนะครับ แต่ไม่ใช่ครับ ผมดีดกาแฟนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ